เช้าวันหนึ่งพระราชาเสด็จออกมานอกพระราชวัง และบังเอิญพบกับขอทานคนหนึ่ง พระองค์จึงตรัสถามว่า เจ้าต้องการอะไรหรือ ขอทานหัวเราะ แล้วก็ตอบว่า พระองค์ถามราวกับว่าทรงทำให้ความปรารถนาของข้าเป็นจริงได้ พระราชาตอบกลับด้วยความเดือดดาลว่า เราทำได้แน่นอน เจ้าต้องการอะไรล่ะ ขอทานจึงเตือนว่า พระองค์ควรคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะรับปากผู้อื่น จริงๆแล้ว ชายผู้นี้ไม่ใช่ขอทานธรรมดา เขาคือเจ้ากรรมนายเวรของพระราชาที่พระองค์เคยรับปากไว้ตั้งแต่ชาติก่อน พระราชาที่จำเพื่อนเก่าไม่ได้ จึงตรัสขึ้นว่า เราจะให้ทุกสิ่งที่เจ้าต้องการ เพราะเราคือพระราชาผู้ทรงอำนาจ ที่สามารถทำให้ทุกคนสมความปรารถนาได้ ขอทานจึงพูดขึ้นว่า สิ่งที่ข้าปรารถนานั้นเรียบง่ายมาก ขอพระองค์จงช่วยใส่เหรียญลงไปในขันใบนี้ จนกว่ามันจะเต็มได้หรือไม่ พระราชารีบรับปากทันที ได้แน่นอน จากนั้น พระองค์ก็ทรงหันไปสั่งขุนนางว่า นำเหรียญมาใส่ในขันนี้จนกว่าจะเต็ม ขุนนางก็รีบทำตามทันที แต่พอใส่เหรียญลงไป เหรียญก็หายวับไปในพริบตา ขุนนางเทเหรียญลงไปเรื่อยๆ แต่มันก็หายไปหมด ผู้คนพากันบอกต่อเรื่องนี้ ส่งผลให้มีคนกลุ่มใหญ่เข้ามามุงดูเป็นจำนวนมาก พระราชารู้สึกเหมือนโดนดูหมิ่น จึงรับสั่งกับขุนนางว่า ถึงข้าจะต้องสูญเสียอาณาจักร ข้าก็พร้อม แต่ข้าจะไม่ยอมให้ขอทานคนนี้ชนะข้าเป็นอันขาด พระราชาใส่สมบัติลงไปในขันอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นเพชร ไข่มุก หรือมรกต ส่งผลให้ท้องพระคลังเริ่มว่างเปล่า แต่ถึงกระนั้น ขันก็ไม่มีทางเต็ม เพราะทุกอย่างที่ใส่ลงไป มันก็หายวับไปในพริบตา ในขณะที่ฝูงชนทั้งหลายพากันยืนเงียบ พระราชาก็ทรุดลงแทบเท้าของขอทาน แล้วยอมรับความพ่ายแพ้ พระองค์ตรัสออกไปว่า เจ้าชนะแล้ว แต่ก่อนที่เจ้าจะไป ช่วยตอบข้อสงสัยของข้าหน่อยเถิด อะไรคือความลับในขันใบนี้กันแน่ ขอทานตอบอย่างนอบน้อมว่า ไม่มีความลับอะไรทั้งนั้น ขันใบนี้สร้างขึ้นจากกิเลสของมนุษย์